เนาะ เป็นการไหว้หม้อตายายหม้อเป็นการไหว้ผีตายาย ซึ่งเขาก็จะดูแลคุ้มครองเรา อันนี้ก็จะตกทอดเป็นรุ่นๆไป รุ่นพ่อแม่เราเสร็จก็มาต่อรุ่นเรา ถ้าเรามีลูกสืบสกุลไปเงี้ย เราก็ต้องไหว้ต่อไปเรื่อยๆ
ไหว้กันเดือนไหนคะ
ไหว้ประมาณเอ่อไม่ไม่ไม่เกินสงกรานต์ ประมาณเดือนสาม ค่ะ ไม่เกินสงกรานต์เขาก็จะมีมีช่วงเวลาของเขา แล้วก็จะมีอีกอย่างหนึ่งใน เป็นหนึ่งเดียวเป็นสิ่งที่ภาคภูมิใจของ ตำบลบ้านแหลมก็คือมีประเพณีอีกอย่างซึ่งอ่าเป็นหนึ่งเดียวในสุพรรณนะคะเป็นประเพณีชักอ่าเป็นประเพณีตักบาตรกลางน้ำนะคะก็จะมีในวันนั้นนะก็จะมีเรือนะคะที่มีพระสงฆ์เนี่ยเป็นโหร่วมแบบ ห้าสิบหกสิบลำเลยนะคะอ่า พายอยู่ในแม่น้ำนะคะให้ให้ประชาชนได้ใส่บาตรข้าวสารอาหารแห้งนะคะก็เป็นประเพณีที่แบบ ยังมีอยู่ทุกปีนะคะให้ให้ได้เห็นอยู่
ช่วงไหนอะคะ ออกพรรษา
ช่วงประมาณเดือนสิบเอ็ด
ออกพรรษา
จำค่ำไม่ได้แต่รู้ว่าเดือนสิบเอ็ด
ตักบาตรเทโวอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ค่ะเป็นประเพณีอ่าตักบาตรกลางกลางน้ำชักพระเล่นเพลงก่อนวันที่จะ